มีพี่น้องคู่หนึ่ง มีอาชีพเฮ็ดไร่เฮ็ดนา และสิชวนกันไปเบิ่งข้าวที่ปลูกไว้
เฮ้ย
ยัง
วันนี้เอาไปเบิ่งเขาวะ
ปะปะปะได้เวลาแล้วต้องไปเบิ่งเขาเฮา
นั่นนี่แซ่บนะโอ้แซ่บแซ่บแซ่บอีหลีผู้ใดว่าสร้างปลูกแซ่บอีหลีวะ ไม่ร้ายคุณน่ะอู้งามคุณกะลายอีกคือเก่าอยู่
เฮ้ยโอ้ก็เจ้างามเลย
เอาเขาเฮาก็เป็นจังซี่
แซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้ยของมันขี้ไล่เหรอวะ
โอ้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 ตายตายตาย
เฮ้ย
เฮ้ย นกนกโอ้โอ้โอ้
นี่นี่นี่
โอ้ย เออเออ
นี่มันกินข้าวหน้าเขาวะ เอาสิเก็บจังไดวะ นกจังว่ากินข้าวห้อง
เฮ็ดจังได๋ล่ะ
เก็บจังไดเก็บจังได เขาต้องเฮ็ด เฮ็ดคุณเลยครับ
โอ้ยอิ่มอิ่มเขาหน้านี่แซ่บแซ่บ
นะ หามังนอนหามังนอน
อยากนอนเราหามังนอนกัน โอ้ยมันคือห้องกันวะว้ายน้องยายน้องยายน้องยายป๊อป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  โอ้ยมันไปปะเนี่ย มันจะกินทำไมแล้วไม่แล้วไม่แล้ว ไม่นี่หิวอีกแล้วเข้าไปหน้าเก่าบ่
มามา อยากอีกแล้ว เขางามงามแต่แซ่บแต่แซ่บ
เขียวเขียวสลับป้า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 
ปั๊บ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  โอ้ยมาอีกแล้วน้องยักษ์มาอีกแล้ว
น้องยากบินมาเสมอเสมอบินไปบินมาแต่ว่าหางเห็นอีหยังเขาเลยอ่ะ
ชิ้นละละเนาะ
บินไปบินมาจนเที่ยงแล้วป้าไปกินข้าวเถอะป้าป้าป้า
ไปห้าไปกินข้าว
โอยหุ่น
จัดขาทางให้มันดีๆให้นกมันย่านนี่นี่
เอาผ้า เอาผ้าข้ามามาผูกแอวบันนี้
หมวกมาหมวกมาใส่หุ่นนะ
เดี๋ยวเปิมแล้วเอามันจับให้พุ่นก่อน เออคือแล้วบัดนี้
เดี๋ยวก่อนแค่ถามเบิ่งห้องมันเนี่ย
เออเฮาเราจะเฮาจังมาจ่อเบิ่งนกมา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 
ป้าเข้าไปกินเขาป้าท่วงนั้นเป็นแซ่บเป็นแซ่บเป็นเขียว
อู้ยกูหมาจังแสบนี่แต่แสบ
อุ้ยตัวยังอ่ะ
ก็คือคนแถวนั้นเขามาเป่าสิ
ข้าเจ้าสิเจ้าเฮาวะ
มาเฮานี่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 ยัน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 
เป้าไปไป
ได้ผลเห็นบ่
แม่นตัวนี้แม่
นั่นแล้ว
มันได้ผล
นกไปเลยเห็นบ่
โอ้มันยังนี่ เอออีเบยอีหยังนี่พวกเจ้า
หุ่นไลกา
หุ่นไรกา
ปาดคือดีแท้ มันเป็นยังไงมันเฮ็ดเพื่ออีหยังนี่
ไล่นกไล่กามา
ไล่นกแล้ว
โอ้ยสะพอหมู่ว่านเขานี่อันหน้าหมู่ข่อยถือนกกินเหมือนว่าสั่นพอดีละข่อยยืมไปเอาวิธีนี้ไปใส่ในเด้อ
อืมอืมเอาไปโลด
อืมเวลาเดี๋ยวพวกข่อยไปเฮ็ดพอดีละไปกันเด้อไปกันเด้อขอบคุณหลายๆเด้อ
เออไปกันเด้อเสียเอ้ย
ตัวนั้นมันคือว่าติงว่ะเข้าไปเบิ่งมันไกลๆดีกว่า
ปะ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 
เบิ่งไกลๆมันก็คือคนเนี่ยแต่ว่าเบิ่งไกลๆมันบ่เป็นคน
มัน มันคือบ่จริง
อืมบ่
จิ้มมันเบิ่งลูก
อุ้ยมันตัวเฮาอ่ะ
จิ้มจิ้ม คนมันตัวเฮาไปกินเขามันปะเฮาปะปะปะ
อืม ก็พ่อมาอย่างแต่มันบ่เห็นอย่างเฮาไปกินเขามันดีกว่า
กินหมดเลยเฮา
กินกินกิน
โอ้โอ้โอ้นี่แม่โอ้
ไปอะไปอะไปอะ
โอ้ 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 แม่มันคือบ่ได้ผลละบัดนี้
มันคือว่าได้ผลวะ
เบิ่งแน่เขาเฮาเสียหายมาแล้ว
มันเป็นยัง ไม่เจ๊กแล้ว อ้าวมันนั่นจะคือว่านพวกอะไรตามมุจอนได้ผล
เอ้าตะกี้มันได้อยู่มือแรกอะนะ
แม่นตะกี้ได้
แล้วมันเป็นอีหยังล่ะถึงมันจังบ่ได้ผลบัดนี้หือ
เอาข่อยกระบ่ฮู้บัดนี้มันเป็นหยังสันนี่อยู่นี่
เอาเจ้าละฮู้บ่
ข่อยบ่ฮู้ข่อยก็สงสัยคือกัน
แน่ ข่อยก็บ่ฮู้เจ้าก็บ่ฮู้ไผล่ะลูก โอ้หรือว่าสิเป็นอันย้อนหุ่นอันนี้มันอยู่ซื่อๆนกก็สิบินมา
อืม
บัดสิว่าเฮ้ยกูบ่ไอ้เสื้อมึงดอกสิว่าติงไปซื้อซุมื้อซุมื้อมากินข้าวหมู่เจ้าอาจสิแม่นอีกก็ได้เด้
เออยานแมนจังสันล่ะอยู่นี่
แม่นบ่แม่นบ่แม่นบ่นั่นว่าแล้วข่อยว่า
เออ อืม มันไม่ได้ผลแล้วเอาเอามันทีมเอามันทีม
เอามาเทียมเอามาเทีย
เออไปไป
ม มันทางยังไง
นั่นมันตัวอะไร
เออลองเพลงไอ้นั่นมันตัวอะไร เห็นแล้วกูก็ไม่เข้าใจ
ว่า
มันมาไงยัง
อันตอนตอนตอนนี้เปิดให้นี่ไงลองได้เข้ามาเนี่ย
หยุดหยุดหยุด
ไม่รู้มันมาจากไหน
ลองดูดูนะแบนเหมือนกันเปรี้ยวจันนี่น่ะนะ
เออแม่แยกปิดปิดไว้
อิ่มอิ่มเนาะเขาหน้านี่แซ่บแซ่บเนาะแซ่บแซ่บน้ำมาเริ่มมานี่
มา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 
ว้าลบลบลบเลย ไปไป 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 อ้านกยางนกยาง เอาอ่ะ
คนมันตัวเฮาไปกินของมันปะเฮาปะปะปะ
อืม ก็พ่อมาเนี่ยแต่มันก็เห็นอย่างเฮากินเขามันดีกว่า
กินหมดเลยเฮา
กินกินกิน
โอ้โอ้โอ้
ไป
โอ้
เฮ้ย
โอ้โอ้
ไป
โอ้
คือบ่ได้ผลวะ
มันคือบ่ได้ผลว่ะ เป็นหยังวะ
มันเก่าดิ
อืม โอ้ยน่าเสียน่าเสียหายมาเลย
อ้าวข่อยว่าแล้วมุเจ้าว่าได้ผลมันบ่นี่นั่นกูตายบด
เอาไปเล่นไปเลยผู้
บ่บ่บ่
เขาหน้านี่แซ่บแซ่บเนาะอิ่มอิ่ม
เนาะ แซ่บให้
ยังนอนละเฮามากัน
มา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 
เออ
ไปอ่ะ
ไปแม่เจ้า
ไปอ่ะ
เจ้าแม่มันคือบ่ได้ผลล่ะ
เป็นหย่อนนี่ยังวะ
แม่เขาเฮาเสียหายหมดเลยบัดนี้
นกคือมากินเฉยเลย
อ้าวเจ้าก็ว่าหุ่นแรกกาผู้เจ้ามันได้ผล
เอ้าตะกี้มันได้อยู่
แม่นได้กี่ได้เด้
เที่ยแรกน่ะ
มันเป็นอิหยังล่ะหึมันก็ยังไม่ได้ผลล่ะหึ
นั่นล่ะไผหูบัดนี้เอา
เจ้าหูบ่ล่ะ
บ่หู
เอ้าข่อยก็บ่หู
คิดเบิ่ง
ไผล่ะรู้บัดนี้
ไผรู้
ไปมัน
อ้าจากแล้ว ตามกันไปกันมาสิโอ้ยมันเป็นหุ่นไรกาบ่จริง ก็เลยบ่ยาก